สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Goldencat Gaming นะฮะหลังจากที่เราโพสต์ไปในแฟนเพจของเราว่าเราจะมีกิจกรรมเปิดช่อง YouTube ใหม่นะฮะแล้วก็จะแจกเสื้อแจกของรางวัลนะฮะวันนี้เราก็รวบรวมรายชื่อผู้ที่เข้าร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้มาแล้วนะครับรายชื่อทั้งหมดก็อยู่ในกล่องนี้นั่นแหละนะครับเพื่อความยุติธรรมเราจะไม่จับเองนะฮะเราจะให้คนอื่นเป็นคนจับรางวัลให้นะครับรางวัลแรกก็เป็นเสื้อทีม Goldencat ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน King Gorilla สาขาวารินชำราบนะครับเราจะให้น้องพนักงาน2คนเป็นคนจับนะครับคนละ1รางวัลแล้วกันจับเลยเอาชื่อไหนก็ได้นะฮะคนละ1ชื่อนะครับคนแรกนะฮะก็เป็นพีรพัฒน์นะครับศรีประภัยนะครับ ยินดีด้วยนะฮะส่วนคนที่2ครับผมชื่ออะไรวะธันวานะครับราศีธนูนะฮะไม่ใช่นะครับผมธันวาชัยวงศ์นะครับ สองคนนี้ก็ได้เสื้อไปคนละตัวนะครับก็ขอบคุณน้องพนักงาน King Gorilla ด้วยละกันเดี๋ยวเราจะไปจับกันต่อนะฮะไปครับตอนนี้เราอยู่ที่ก๋วยเตี๋ยวชายป่าสาขา2นะครับที่วารินชำราบอุบลนี่แหละนะฮะเราจะมาจับกันต่อนะครับสำหรับผู้โชคดีกับกิจกรรมเปิดช่อง YouTube ใหม่นะครับอีก4รางวัลแล้วกันก็ยังเป็นเสื้อทีม Goldencat อยู่เหมือนเดิมนะฮะคนละ2ชื่อนะครับคนละ2นะครับขอบคุณมากครับผมผู้โชคดีนะครับที่ได้รับเสื้อทีม Goldencat นะครับชิบหายแล้วอ่านไม่ออกคนแรก คนที่2เวฟเดี๋ยวค่อยไปอินเสิร์ตเอาอีกทีนึง คนที่3ครับชื่อหรือคำขวัญประจำจังหวัดนะฮะยาวมากภูวกรนะฮะแล้วก็นามสกุลยาวมาก ส่วนคนสุดท้ายของที่นี่นะฮะตองครับผมแต่ไม่ใช่ตองเคนะครับตองอภิวัตรครับผม ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ แล้วตอนนี้เดี๋ยวเรามาจับกันอีก2คนนะครับเป็นรางวัลเป็นเสื้อทีม Goldencat อีกเหมือนเดิมอีก2รางวัลนะครับเดี๋ยวให้ป้าเขาจับนะครับ2อันครับผม ขอบคุณครับอันนี้เป็น2รายชื่อนะฮะที่ป้าจับมานะครับมอบโชคให้กับทุกคนนะครับสมภพนะครับบุญยามานะฮะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะโอ้อันนี้ชื่อไทยนะครับจ๋าการนะครับผม อีก2คนนะครับสุวรรณแมนยุทธจันทนานะครับอ่านผิดขออภัยนะฮะอ่านผิดขออภัยจริงๆ อีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็นผู้โชคดีจักกิจนะครับจิตนวีนะฮะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ10คนนะครับที่ได้เสื้อของ Goldencat ไปนะฮะเดี๋ยวเราไปจับกันข้างหน้าไปลุยกันต่อครับผม รางวัลต่อไปเป็นเมาส์บันจี้นะครับจับ1รางวัลก่อนนะฮะที่ปั๊มน้ำมันนี่เลยนะฮะรบกวนช่วยจับหน่อยครับสักชื่อหนึ่งขอบคุณครับผมผู้โชคดีนะฮะปีชานะครับผมนามสกุลไปอ่านเองอ่านยากผมกลัวอ่านผิดนะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับผม เมาส์บันจี้อีกหนึ่งรางวัลนะครับเราจะจับกันตรงนี้แหละนะฮะเดี๋ยวให้พี่เขาเป็นคนมอบโชคให้กับทุกคนนะฮะหนึ่งใบครับผม อันนี้เป็นชื่อภาษาไทยนะครับยินดีด้วยกับหนิงคณิษฐานะครับ รางวัลใหญ่รางวัลเดียวก็คือหูฟังจาก Beyer Dynamic นั่นเองนะครับกับกิจกรรมเปิดช่อง YouTube ใหม่ของ Goldencat นั่นเองนะฮะแล้วก็เป็นสังกัด Goldencat ทั้งทีถ้าไม่ให้แมวเป็นคนจับรางวัลใหญ่ก็จะกระไรอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราได้น้องชานมนะครับนี่น้องชานมตัวนี้ มองกล้องมองกล้อง เป็นคนจับรางวัลใหญ่นะฮะ
จะลอง เฮ้ยได้มาเหมือนกัน
ได้เหรอ
ได้
เฮ้ยได้เฉย
นี่ไงครับ ผู้โชคดีนะครับได้แก่คุณ
อุ่น
โอเคครับ
ก็แสดงความยินดีกับทั้ง 13 ท่านด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลไม่จะเป็นเสื้อ Goldencat Gaming นะครับเสื้อทีมเมาส์บันจี้2รางวัลแล้วก็หูฟัง Beyer Dynamic อีก1ท่านนั่นเองนะฮะก็ดีใจด้วยแล้วกันขอบคุณทุกคนที่ร่วมกิจกรรมนะครับและเข้ามากด sub กันก็ขอบคุณด้วยแล้วกันส่วนคราวหน้ากิจกรรมแบบนี้มีอีกแน่ๆนะครับก็ต้องรอติดตามในช่อง Goldencat Gaming นะครับแล้วก็แฟนเพจ Goldencat Gaming ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดอะไรก็กดไปนะฮะแต่อย่ากด unsub กันแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากครับลาไปแล้วสวัสดีครับ